ใช่ครับ
เป็นไอดอลทั้งนั้นเลยนะครับหลายๆวงนะครับมากันแบบเต็มๆนะฮะเยอะที่สุดที่เคยทำมาเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งอย่าง ที่เราห้ามพลาดเลยนั่นคือรายการของเรานี่นะครับต้องพิเศษกว่าที่อื่นนะครับ
ครับ EQ ได้ไปด้วยใช่ไหมงานนี้
ผมนี่นะฮะไปไม่พอนะครับไปฉกตัวซุปตาของงานนี่นะครับเข้ามาสัมภาษณ์แบบ exclusive เลยนะฮะ
จริงปะเนี่ย
ใช่
ตอนแรกผมไม่เชื่อแต่ผมเห็นอะไรแว่วๆไปแล้วก็เลยอ่ะจัดมาให้ดูกันอีกสักทีได้ไหม
ใช่ครับผมพาไปถึง3วงด้วยกันนะครับจะมีใครบ้างเราไปดูกันครับ
ครับ
วันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับกับคอนเสิร์ต Korean Music Wave in Bangkok นะครับสนามราชมังคลากีฬาสถานแทบจะแตกเลยเพราะว่าไอดอลเกาหลีนี่มากันเพียบเลยนะฮะและวันนี้ครับรายการ FiveLive นะครับโชคดีมากๆนะครับได้สัมภาษณ์ 3 วงดังจากคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Miss A Secret และ 2PM 안녕하세 요 สวัสดีคัรับ
สวัสดีครับ สวัสดีคร บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับทั้งหมดเข้าสู่รายการ FiveLive นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยอยากจะถาม 2PM ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่ามีสมาชิกหนึ่งคนเป็นคนไทยนั่นคือ nichkhun นะครับ
ครับ
ตอนที่ยังไม่เคยมาเมืองไทยเนี่ย อยากจะถามว่า nichkhun ไปบอกยังเพื่อนๆว่าเมืองไทยเป็นยังไงครับ
ก็บอกเขาว่าเมืองไทยสวยงามนะฮะมีทะเลสวยงามอาหารอร่อย
แล้วเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกยังไงกับเมืองไทยมั่งจากที่ nichkhun บอกเหมือนกันไหมฮะ
I think it's very hot and I like it. I like hot weather and it's homeland for Kun, so we like to visit a lot, but we're kind of busy, but hey, don't be worried. We'll be back soon again.
โอ้ miss A ล่ะครับ miss A รู้สึกยังไงบ้างกับเมืองไทยครับที่ได้มา
It's our second time in Thailand. We so far it's great. I love people here and the weather is so hot.
Yeah.
I love it, and we would love to visit again. Thank you.
ถามอีกหนึ่งอย่างละกันนะครับถามวง Secret นะครับว่าแฟนคลับของเมืองไทยเป็นไงบ้างครับแตกต่างจากแฟนคลับที่เกาหลีหรือเปล่าครับ
태국에는 두 번째인데요. 저희가 작년에 1년 만에 이번에 다시 왔어요. 작년에는 매직 활동을 할 때 왔는데 그때는 많은 분들이 저희를 그냥 한국이랑은 다르게 좀 가까이서 좀 볼 수 있는 것 같아서 그런 점들이 굉장히 재밌는 것 같아요.
มาเมืองไทยกันทั้งทีนะครับในฐานะที่วง 2PM นี่นะครับมีสมาชิกหนึ่งคนคือ nichkhun เนี่ยเป็นคนไทยนะครับมาเมืองไทยต้องรู้จักกับวัฒนธรรมของไทยนะครับวันนี้นะครับเราจะสอนให้วง 2PM นะครับได้รู้จักกับประเพณีลาวกระทบไม้ของเรานะครับเบิกตัวทีมงานของเราครับออกมาเลยครับ ไทย ghost ไทย ghost evil evil มาดูว่า 2PM นะครับจะเลือกสาวไทยคนไหนครับระหว่าง choice ข้อที่1นะครับสาวไทยดอกไม้บานครับหรือข้อ2ครับสาวไทยดอกไม้ไหวหรือข้อสุดท้ายสาวไทยดอกกุหลาบ
มาทายกันหน่อยดีกว่านะครับรับสายสวัสดีครับ ครีม
สวัสดีครับ
ครีมนะครับครีมคิดว่า 2PM จะเลือกสาวคนไหนนะฮะสาวไทยดอกไม้บานสาวไทยดอกไม้ไหวหรือสาวไทยดอกกุหลาบ
เลือกมา
สาวไทยดอกไม้บานครับ
สาวไทยดอกไม้บานนะครับอีกสายหนึ่งสวัสดีครับ
สาวไทยดอกไม้บานนะครับ
สวัสดีครับ
ลิฟนะฮะลิฟ
ลิฟ
ครับผม
ลิฟเหลือ2 กับ 3ครับดอกไม้ไหวหรือดอกกุหลาบ
กุหลาบครับ เลือกมาครับ
เอาข้อสามครับ
ข้อ3นะครับดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบนะครับ
นะครับไปดูเฉลยครับ Is a play และสรุปนะครับการจำใจเลือกของ 2PM เลือกเป็นสาวไทยดอกไม้บาน 2PM โอ้ โอ้ เต็มที่เลยนะฮะใช้ถึงขั้นเอามือเลยนะฮะผมยังไม่กล้าเล่นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับให้ฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยนิดนึงแล้วกันครับ
ผมก็ขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะครับผมที่ออกมาต้อนรับแล้วก็รักพวกเราเป็นนานๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับวันนี้นะครับโอกาสพิเศษนะครับที่ 2PM มานะครับแฟนๆชาวไทยเยอะนะฮะก็เลยทำเสื้อ FiveLive เป็นรุ่นพิเศษนะครับข้างหน้านี่อาจจะปกติแต่ข้างหลังนี่นะครับก็คือเขียนว่า 2PM นะครับนี่ครับอยากจะฝากให้วง 2PM ทั้ง ขอบคุณนะครับโอ้โหแล้วเสื้อตัวนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้นี่นะฮะก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.facebook.com/fivelivefan นะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3วงมากนะครับขอให้มาอีกขอบคุณมากคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค
บราโวบราโวดีใจด้วยกับน้องครีมนะฮะรับไปเลยถังขยะของเราน่ารักมากสีชมพูนะครับ